เดี๋ยวคลิปนี้ก็นะครับจะทำให้เห็นว่า เราเอานะครับผม ที่อยู่หน้าบ้านเนาะนะครับผมที่เป็นตัวสีสันสวยงามมากครับนะครับเป็นแมลงเนาะ ผมก็ไม่แน่ใจว่า โตไปเนี่ยเขาจะเป็นผีเสื้อหรือเปล่านะครับ หรือเขาจะเป็นแมลงอะไรนะครับก็รอดูกันนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมเอาเขานะครับผมมาถึงต้นหม่อนแล้วนะครับต้นหม่อนที่เขาเอาเลี้ยงตัวไหมนะครับ ที่เขาใช้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนี่แหละครับตัวนี้แหละนะครับ ผมก็นะครับตัวนี้จะเป็น ใบที่เขาเอาเลี้ยงนะครับผมเอาเลี้ยงตัวไหมเนาะนะครับดักแด้ไหมนะครับ ใบหม่อนนี่แหละครับนะครับผมก็คิดว่าเขาน่าจะอยู่ได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นพืชกินใบเนาะนะครับเป็นสัตว์กินใบไม่ใช่พืชกินใบ นะครับผมเป็นแมลงกินใบ นะครับเพราะใบนี้นะครับเขายังใช้เลี้ยง ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมก็คือปลูกต้นหม่อนเนี่ยเลี้ยงไหมได้ผมก็คิดว่าเขาจะต้องอยู่ได้เนาะเขาจะต้องกินใบนี้ได้นะครับ ผมก็เลยนะครับผมจับเขามาย้ายพื้นที่ใหม่โดยเรานะครับผมจะได้มาดูวิวัฒนาการของเขากันไปด้วยกันเนาะ ว่าเขาจะโตไปนะครับเขาจะเป็นอะไรกันแน่นะครับ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะออกมาเป็นตัวอะไรนะครับเราก็รอชมกันต่อไป นะครับผมใครที่อยากดูวิวัฒนาการของเขาเราก็ติดตามนะครับผมก็จะทำคลิปให้ดูเรื่อยๆเนาะ นะครับผมก็ติดตามดูว่าเอ๊ะโตกว่านี้แล้วเขาจะไปเป็นตัวอะไรนะครับ ก็จะย้อนแสงนิดนึงนะครับขอประทานอภัยด้วยเพราะว่าวันนี้ฟ้าสว่างฟ้าใสมากนะครับ สีสันเขาสวยงามมากนะครับเนี่ยดูสีสันของเขาสิครับ นะครับก็จะย้อนแสงนิดนึง นะครับ สีสันเขาสวยงามมาก ย้อนแสงก็จะเป็นมืดๆหน่อยนะครับ เราบิดต้นไม้ไม่ได้เนาะ <laughs> ผมก็ถ่ายตามธรรมชาติธรรมดาเนาะไม่มีแสงอะไรช่วยเนาะ นะครับแสงธรรมชาติข้างนอกก็จ้าครับ ตัวที่ตัวนี้ก็จะเป็นมุมมืดหน่อยนะครับก็เลย เห็นไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆเรานะครับเขายังเล็กนะครับเขายังเล็กเขาก็เลยแบบ พอเห็นเรามาจับมาขยับเขาก็จะหยุดนิ่งกันนะครับ เรามารอดูพัฒนาการตอนนี้ที่มาจากต้นเก่านะครับที่เครือเก่านั้นคือหมดไป3ใบแล้วแล้วเขาก็กำลังเดินไปที่ใบอื่นกัน 3-4 ตัวผมก็เลยต้องนะครับอัญเชิญเขานะครับผมมารวมตัวกันที่ใบเดียวแล้วก็ย้ายนะครับผมย้ายมาที่นี่ถ้าไม่อย่างนั้นนะครับ ต้นนั้นหรือเครือผักของเรานะครับผมจะ เหลือแต่ก้านไม่มียอดเลยนะครับเพราะเคยปล่อยไปแล้วความสงสารเขานะครับเราปล่อยเขาไว้ นะครับอันนี้คือ เป็นธรรมชาติของสัตว์เนาะนะครับผม นะครับเราก็ให้พี่ๆเพื่อนๆเราได้ดูวิวัฒนาการของเขาว่าเขาจะเติบโตมาเป็นอะไรก็รอดูชมกันต่อไปครับ นะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม กล้องมันย้อนแสงนะครับ แสงข้างนอกมันจ้ามากนะครับ กล้องเขาปรับแสงเนาะ กล้องเขาปรับแสงไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นภาพนิ่งโอเคนะครับ ผมจะชัดมากครับ นะครับ กำลังเดินด้วยได้ด้วยได้ด้วยได้นะครับ สัตว์โลกน่ารักเป็นวิถีชีวิตของสัตว์โลกครับนะครับ ผมเราก็ปล่อยให้เขาอยู่ธรรมชาติของเขาไปนะครับ เพียงแค่ผมก็มาตัดแต่งกิ่งเนาะให้กิ่งเขานะครับ ผมก็แตกยอดใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไว้รองรับตรงนี้แหละครับ ตั้งแต่เขาเป็นไข่แล้ว ผมก็เริ่มมาตัดไว้ นะครับ ผมก็ตัดไว้เมื่อวานนี้ก็ตัดอีกนะครับ เมื่อวานนี้ก็ตัดอันนี้อีกอันนี้อีกนะครับ ผมตัดเอาไว้เนาะเพื่อที่จะรองรับว่า ตัวเขาโตเรื่อยเขาจะต้องกินอยู่แถวๆนี้แหละนะครับ ผมก็มาตัดนะครับ อันนี้ก็กำลังแตกยอดใหม่นะครับ ผมเนี่ยแตกยอดใหม่ เขาโตพอที่เขาจะกินได้นะครับเนี่ย นะครับโตพอที่เขาจะกินได้แล้ว นี่ก็ติดลูกแล้วนะครับ เนี่ย นะครับ อันนี้คือหม่อนกินลูกนะครับ ผม หม่อนกินลูกได้นะครับ เนี่ยเป็นลูกหมดแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวเราก็มาเก็บลูกกินได้ครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปนะครับ ผมคลิปสั้นๆเนาะนะครับ3 นาที4 นาทีนะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมจนจบไลฟ์นะครับ ผมขอบพระคุณมากๆไม่ใช่จบไลฟ์ที่จบคลิปนะครับ ผม นะครับ ก็ว่าไปทั่วนะครับ ผมแก้วเลยนะครับ ผมขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ผมที่ ส่งกำลังแรงใจให้กันนะครับ ผมช่วยกันใน ไลฟ์หรือในคลิปนะครับ ผมช่วยกันผลักดันกัน ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับบ๊ายบายฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ